นะเอาไปเรื่องคาสิโนกันต่อเลยนะครับ
ไปค่ะ
เรื่องคาสิโนเนี่ยนิดหนึ่งนะเราเนี่ยชอบอ้างสิงคโปร์
ค่ะ
นะว่าเนี่ยสิงคโปร์เขาก็ทำไม่ใช่เฉพาะมีแต่เขมรหรือกัมพูชาหรือลาวหรือเมียนมา สิงคโปร์ประเทศที่พัฒนาอย่างสิงคโปร์เขาก็ทำ
ค่ะ
คุณวินเลียววาลินนักเขียนชื่อดังนะครับเจ้าของรางวัลซีไรต์นะ ออกข้อสอบสำหรับนักการเมืองไทยนะ คุณวิน ออกข้อสอบสำหรับนักการเมืองไทยบอกว่า จงเลือกข้อที่อยากได้เหมือนสิงคโปร์เลือกได้มากกว่า1คำตอบ กอไก่ มหาวิทยาลัยระดับ top 20 ของโลกและ top 5 ของเอเชีย ขอไข่ระบบปราบคอร์รัปชันอย่างเด็ดขาด คอควายสังคมปลอดยาเสพติดงองูต้นไม้เต็มเมืองจอจานคุณภาพชีวิตชอช้างการศึกษาฟรีสำหรับผู้ใหญ่ชอชิงบ่อน ปรากฏว่า นักการเมืองบ้านเราเนี่ยของดีๆของสิงคโปร์เนี่ยมีต้องหลายข้อ
ค่ะ
ไม่เลือก
ค่ะ
นะ เลือกข้อฉอชิง
ค่ะ
เลือกบ่อนจะมีคาสิโนจะเอาพนันใต้ดินออนไลน์เนี่ยขึ้นมาไว้บนดิน
ค่ะ
ทำไมไม่เลือกไอ้เรื่องการปราบปรามคอร์รัปชันอย่างเด็ดขาดอ่ะ
เนอะ
คือกว่าที่สิงคโปร์เนี่ยอันนี้พี่อาจารย์วินเนี่ยเขียนมานี่ดี จะได้อธิบายเห็นว่า เวลายกตัวอย่างสิงคโปร์เนี่ยก่อนที่สิงคโปร์เข้ามาถึงจุดที่ตัดสินใจมี Entertainment Complex นะมีบ่อนคาสิโน2จุดณวันนี้มีแค่2จุดเนี่ย
ค่ะ ใช่
นะ เขาทำกอไก่ถึงชอช้าง มาก่อนแล้วพัฒนารากฐานที่จำเป็นสำหรับสังคมของเขาเรื่องการศึกษาเรื่องคอร์รัปชันติดอันดับโลกเรื่องกฎหมายเข้มงวด
อืม เรื่องกฎหมาย อืม อืม
แล้วค่อยตัดสินใจเป็นตัวเสริมมีไอ Entertainment Complex
ค่ะ
และมีคาสิโนแต่บ้านเราเนี่ยไอ้1
ค่ะ
ถึง 5เนี่ย1 ถึง 6ไม่ได้ทำเลย นะ
เจ้าอะไรไปถามข้อขอไข่
เออ
โกงพ่อมึงสิ
เออ
<laughs> จำได้ปะคำพูดนี้
เออ
<laughs> โกงพ่อมึงสิ ทั้งที่มันเนี่ยโดนคดีทุจริตคอร์รัปชันยอมรับเองด้วย
ฮะ
คุณจะเอาอะไรกับคุณภาพนักการเมืองบ้านเราอะถูกไหมคะ
อืม ครับ